เจริญธรรมสำนึกดีค่ะลูกๆทั้งหลาย โชคดีเรายังมีลมหายใจ ต่ออีกหนึ่งวัน เราทำประโยชน์ตน ชำระจิตชำระใจชำระกาย เพื่อประโยชน์ตนเพื่อให้เราอิสระจากทุกข์นั่นเอง เมื่อเรามีจิตใจที่สงบสงัดจากทุกข์นะ ไม่วุ่นวายกับคนอื่น ไม่วุ่นวายกับสังคมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะทำให้ครอบครัวสงบไปด้วย สังคมสงบไปด้วยนะ มันมีผลประโยชน์ ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงให้เราอยู่กับตนเองจนจิตเสถียรก่อน ฝึกจิตฝึกใจฝึกกาย ไม่ให้ไปสร้างความลำบาก ไม่ให้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ให้ตัวเองสงบสงัดแล้วก่อนนี่แหละ มันจึงจะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในสังคมใดๆก็ได้ อย่างมีความสงบสุข เมื่อต่างคนต่างฝึกจิตฝึกใจฝึกกายให้มันดีแล้ว เวลามารวมกันมากมายหลายคนหลายความคิดมันย่อมมีประโยชน์นะ มันมีประโยชน์มันทำให้เกิด ความสันติความสงบทำให้สังคมตรงนั้น นะ มีความสุขนะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตสุขภาพกายมันก็จะสุขไปด้วย หน้าที่การงานนะคะ เศรษฐกิจอะไรมันจะรุ่งเรืองนะ มันไม่มีใครเอารัดเอาเปรียบใคร มีแต่จะเอื้อเฟื้อแบ่งปันเผื่อแผ่ เป็นสังคมที่มีความสงบสันติแน่นอน ความมั่นคงของบ้านเมืองก็จะเกิดขึ้นนะ นี่แหละ ถ้าต่างคนต่างฝึกจิตฝึกใจฝึกตนเองเนี่ย ให้มีความอิสระของจิต โดยไม่ไปมุ่งเพ่งโทษกับใครนะคะ ไม่ไปคาดหวังเอาความดีจากคนอื่น แต่สร้างความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจเรานี่แหละ พอเราสร้างขึ้นที่เราแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดความสันติสงบที่เรานี่แหละ มันจึงจะแผ่ขยายไปให้คนอื่นคนรอบข้างในทิศทั้งหกนะ อันนี้เป็นประโยชน์มากมายเลย เป็นคนดีของสังคมนั่นเอง ก่อนที่จะเป็นคนดีของสังคมเราทำครอบครัวของเราให้สงบสันติสงัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือทำตนเองให้มี ความมั่นคงในครอบครัวนั่นเอง จะเป็นหน้าที่พ่อก็ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์นะคะ ดูแลปกครองคนในบ้าน หาทรัพย์สินเงินทองหาข้าวปลาอาหารมาให้คนในบ้านได้กินได้ดื่มได้ฉันได้นอนได้สบายสะดวกสบาย แม่บ้านก็ทำหน้าที่ภายในบ้านความสงบความสะอาดความเป็นระเบียบ นะคะ ให้ความสงบสันติในครอบครัว เป็นคนไกล่เกลี่ยนะคะ เป็นคนออมชอม หน้าที่ของแม่บ้านนะ หน้าที่พ่อบ้านก็ต้องมีความเมตตาคนในบ้านด้วย ต้องอนุเคราะห์สงเคราะห์ด้วยนั่นแหละ ลูกๆก็ต้องกตัญญูนะคะ ก่อนที่ลูกจะกตัญญูเนี่ย พ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างนะ ถ้าพ่อแม่เป็นตัวอย่างในด้านความกตัญญูกตเวทีแล้วเนี่ย ลูกจะเอาแบบเลย เขาก็จะเอาแบบพ่อแม่นี่แหละ เพราะว่าพ่อแม่ทำให้ดู กตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กตัญญูต่อปู่ย่าตายาย เลี้ยงดูปู่ย่าตายาย ด้วยความรักความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ กตัญญูต่อพระสงฆ์องค์เจ้า ครูบาอาจารย์สอนทางโลก แล้วก็เชื่อฟังกตัญญู ครูบาอาจารย์สอนทางธรรมอย่างพระสงฆ์องค์เจ้าแม่ชีภิกษุณีสามเณรีอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามีความกตัญญูพืช ปฏิบัติอย่างนี้นะลูกหลานมันจะเอาแบบนะ ไม่ต้องไปนั่งเคี่ยวเข็นให้เขาท่องความดีหรอก ทำจากตัวเรานี่แหละตัวผู้ใหญ่นี่แหละทำให้ดูก่อน ถ้าพ่อแม่มีความซื่อสัตย์เด็กก็จะมีความซื่อสัตย์นะ ถ้าพ่อแม่มีความจริงใจพูดจาไพเราะพูดจามี ความจริงใจใส่กันนะคะ ไม่โกหกไม่พูดคำหยาบมีแต่คำสุภาพมีแต่ความจริงใส่กันเด็กมันจะเอาแบบนะ พ่อแม่ยิ้มแย้มให้กันมีแต่ความเคารพเกรงอกเกรงใจซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน ลูกจะเอาแบบหลานจะเอาแบบคนใต้บังคับบัญชาเขาก็จะเกรงใจเขาจะเอาแบบเรานี่แหละ ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เริ่มที่ตัวเรานะผู้ที่เป็นผู้ปกครอง ผู้ที่เป็นผู้ที่บังคับบัญชาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่เป็นครูสอนจิตวิญญาณอะไรทั้งหลาย เมื่อสอนวิชาศีลธรรมหน้าที่หรือวิชาโลกทางไหนก็แล้วแต่ต้องมีความรู้คู่คุณธรรมกำกับไปด้วย แต่ผู้ที่มีหน้าที่นะออกมาสอนออกอากาศนะคะสอนในโรงเรียนในสำนัก ใน สถาบันการศึกษาใดๆต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างก่อนจึงจะสอนคนอื่นได้ จะมีแต่วิชาการอย่างเดียวไม่ได้หรอกมันจะแห้งๆมันจะไม่มีความหมาย มันจะไม่มีชีวิตชีวาต้องมีความรู้คู่คุณธรรมความรู้คู่คุณธรรม สอนออกจากจิตจากใจจากพฤติกรรมจากคำพูดจากแววตาท่าทางและความรู้สึกนะอันนี้จึงจะเรียกว่าครูนะที่แท้จริงนะเด็กๆก็จะรักคุณครูด้วยดวงใจนั่นเองนะคะแด่คุณครูด้วยดวงใจด้วยความเต็มอกเต็มใจไม่ใช่ว่าเสแสร้งแกล้งทำทำผ่านซะสวยเลยแต่แช่งชักหักกระดูกครูนะเพราะว่าครูไม่มีน้ำใจกับเด็กนั่นเอง ครูไม่เป็นตัวอย่างที่ดี ครูมีแต่ทะเลาะกันครูมีแต่แข่งแย่งชิงดีเอาขั้นสองขั้นสามขั้นเอาหน้าเอาตาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ถูกต้องตามครรลองคลองธรรมเด็กจะเอาเป็นตัวอย่างเลยนะ ทุกวันนี้ที่วุ่นวายมากมายนะเพราะว่าครูเป็นส่วนหนึ่งนะ ครูเป็นส่วนหนึ่งผู้ใหญ่ในบ้านเมืองส่วนหนึ่งนะพ่อแม่ผู้ปกครองอีกส่วนหนึ่งนะเห็นนะมันเป็นอย่างนี้นะ นะจากโซเชียลเนี่ยตัวอย่างที่ผู้ใหญ่เขาทำอะไรมานะเด็กเลียนแบบหมดเลยนะ แล้วผู้ที่เป็น ดาราหรือนะผู้ที่เป็น ดาวดวงเด่นนะคะ ที่ออกโซเชียลเป็นประจำนะคน สวยๆรวยๆหล่อๆอะไรก็แล้วแต่ ออกมาแสดงกิริยาท่าทางเด็กเขาจะเอาเป็นไอดอลเลยนะ ถ้าทุกคนทำความดีมีความรู้คู่คุณธรรมจะเป็นอาชีพไหนกันแล้วแต่นักแสดง นะคะนักแสดงนักร้อง นะผู้ที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยนะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กๆนะ มันจึงจะครอบคลุมครบวงจร ไม่ใช่สอนคุณธรรมศีลธรรมในโรงเรียนแต่ ผู้ใหญ่ทุกส่วนทุกฝ่ายในบ้านเมืองไม่มีเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่มันขัดกันน่ะ นะ มันตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนอีกนะ ไม่ใช่ปากว่าตาขยิบสอนให้มีศีลมีธรรมครูยังคีบบุหรี่อยู่เลย ครูยังยก กงแอลกอฮอล์อยู่เลยครูยัง ผิดศีลผิดธรรมอยู่เลยอันนั้นก็ไม่มีประโยชน์นะสอนไปก็เสียสตังค์งบประมาณเปล่าๆนะบางรูปบางนามเป็นอย่างนี้นะ โหดร้ายมากนะคะเด็กเขาจะกระดิกกระเดี้ยวอะไรไม่ได้เลยนะบางคนนะ แล้วก็มันมีผลด้วยที่ว่าผู้ปกครองบางคนนี่รักลูกเกินไป เอาใจลูกเวลาคุณครูอบรมสั่งสอน นะคะ ลงโทษเล็กๆน้อยๆไปถึงบ้านไปฟ้องพ่อแม่พ่อแม่มาด่าครูก็มีเห็นไหม แต่ละคนเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่ไม่มีตัวอย่างที่ดีให้เด็กเลย เด็กมันจึงเอาแบบเอาอย่างนะสมัยก่อนเด็กยังดีเลย สมัยพวกเราสมัยแม่เนี่ยเรียนถึงปเจ็ดนะปหนึ่งถึงปเจ็ดไม่มีอนุบาลด้วย นะไปโรงเรียนเนี่ยคุณครูนะเขาก็เป็นตัวอย่างให้พวกเรานะคุณครูน่ารักคุณครูน่าเคารพ เราเกรงใจมาก วิชาหน้าที่ศีลธรรมให้เราสวดมนต์ท่องสารพันยะทุกวันศุกร์เลยคุณครูก็ถือหนังสือนำอยู่หน้าห้องเด็กก็ สวดตามนะคะนะเต็มที่เลยเอามาร่วมกันห้องหนึ่งนะคะคุณครูอยู่หน้าห้อง ถือหนังสือแล้วก็อ่านหนังสือตามเด็กๆก็ว่าตาม สนุกนะคะเด็กก็ นะสวดมนต์ด้วยความเต็มเสียงเลยสนุกสนานมีความสุขนั่นเอง มันเกิดประทับใจนะคะเรานี่จำได้สรพัญญะ คุณครูสอนอยู่หน้าห้องเรานั่งอยู่ในห้องรวมกันทุกชั้นมารวมกันรู้จักกันตรงที่วิชา ครึ่งวันดองวันศุกร์นี่นะจะเอามารวมกันแล้วก็อบรมวิชาหน้าที่ศีลธรรม นะคะสวดมนต์ไหว้พระอะไรเสร็จแล้วนะคะก็ลงไป ถอนหญ้านะคะถอนหญ้าเจ้าชู้ไปเก็บขยะกลางสนามไปทำให้สนามสะอาดสะอ้านแล้วก็ค่อยเข้าแถวกลับบ้านเห็นไหม นี่แหละเป็นอย่างนี้นะสมัยก่อนเราอยู่ปหนึ่งถึงปเจ็ดนะคุณครูก็น่ารักเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นกันเองมาก นักเรียนไม่มีอาจจะตีกันนอกจากทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ใช่มีอาฆาตพยาบาทนะ ไม่มีเลย จิตใจงดงามอยู่เลยนะคะยุคของแม่เนี่ย เรียนชั้นปเจ็ดนะชั้นปเจ็ด พอจบปเจ็ดแล้วก็ไปเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามนะโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดนะ พอจบมหนึ่งถึงมสามก็ไปเรียนนะวิทยาลัยครูอย่างเงี้ยนะคะ จบปกศแล้วก็มาสอบพมอย่างเงี้ยนะแม่นะ สอบพมติดวิชาพมก็ไปเรียนวิชามสทนะแม่นะเป็นอย่างงี้นะ ทางทางของแม่นะไม่ได้ไปเรียนมหาวิทยาลัยอะไรที่ดังๆเลย แต่ไปเรียนวิทยา วิทยาลัยครูนะคะอุตรดิตถ์ ขึ้นรถ ขึ้นรถเมล์แดงไปไปลงที่ เอ่อเด่นชัยนะคะจากน่านไปลงเด่นชัยขึ้นรถเด่นชัยไปลงที่ศิลาอาสน์ ไปขึ้นรถไฟที่ศิลาอาสน์ เออไปขึ้นรถไฟที่เด่นชัยแล้วก็ไปลงที่ศิลาอาสน์ หรือไปลงท่าเสาก็ได้นะมีสองสถานี แล้วก็ไปวิทยาลัยครูนะคะตอนนั้นเป็นชื่อวิทยาลัยครูเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นสถาบันราชภัฏนะคะ ก็ยาวไปหน่อยหนึ่งค่ะที่จริงก็คือวิทยาลัยครูก็ ชื่อมันก็ตรงๆดีนะความหมายตรงๆดี เราก็ปรุงแต่งยาวไปนั่นน่ะทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงไป แต่ถามว่าคุณภาพนะมันก็ไม่ ไม่ดีขึ้นมาเหมือนเหมือนมันกว่าเก่านะคะอันเดิมๆเนี่ยจะดีกว่าอีก แต่ก่อนมีวิชาหน้าที่ศีลธรรมนะผู้ปกครองทางบ้านทางเมืองเขาก็บรรจุเข้าไว้ แต่ตอนหลังมาก็ ผู้ปกครองทางบ้านทางเมืองเนี่ยมันอาจจะออกนอกรีตนอกจารีตประเพณี นะคะวัฒนธรรมไทยก็เอาวิชาหน้าที่ออก เอาวิชาศีลธรรมออกเอาวิชาอะไรไม่รู้มาบรรจุ นะคะ มีแต่โครงการนะคะแต่ว่าถึงเวลาแล้วไม่มีคุณภาพทำให้เด็กมันไม่ไม่กลัวบาปนะนะ เพราะเกิดจากผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่นี่แหละนะคะผู้ใหญ่บ้านเมืองบางรูปบางนามบางคนนะคะ ที่มีแต่วิชาการโครงการในสมองแต่ไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมก็ได้ทำให้ ระบบการศึกษาของประเทศไทยบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมานะทำให้เด็กไม่เคารพผู้ใหญ่ไม่เคารพพ่อแม่ผู้ปกครอง ทำให้เด็กไม่เคารพครูบาอาจารย์นะคะมีแต่อวดดี อวดดื้อถือดีนะคะ เพราะผู้ใหญ่เป็นเหตุนั่นเอง ตัวอย่างนั่นแหละนะคะ ตัวอย่างเป็นทำให้เด็กเรียนแบบนะ ตัวอย่างผู้ใหญ่ทะเลาะกันที่บ้านที่เมืองเนี่ยนะ บนสภานะสมัยก่อนแม่ก็ดูอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ดูการบ้านการเมืองขี้เกียจดู นะคะ ดูลมหายใจดูจิตดูใจตนเองปลอดภัยกว่า แต่ก่อนมันก็ยังไม่ได้มีวิชาอานาปานสตินะนะไม่ยังไม่ได้เข้าฝึกเข้าหัด ก่อนปีห้าห้านี่นะแล้วก็ชม การเมืองอยู่นะคะ ชมเรื่องชมราวชมข่าวไหลไปตามโลกนั่นแหละ พอปีห้าห้าแม่พาตนเองครูบาอาจารย์จับแม่โยนเข้าคอร์สอาจารย์โกเอนกา ที่ ธรรมอาภานะคะ พิษณุโลก โอ้ตั้งแต่นั้นมาเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเลยข้อแรกแม่ก็อะความโกรธหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ ตั้งแต่คอร์สแรกแล้วนะคะ จนคอร์สสุดท้ายนี่สามสิบวันที่ธรรมกมลาปราจีน จิตก็เลย ไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาเรื่องเอาราวกับใคร เพราะว่ามันไร้สาระนั่นเอง จะไปวุ่นวายกับโลกมันก็ไร้สาระ ดูแลร่างกายธาตุขันธ์ของเราซะให้ปกติซะ ดูแลจิตใจด้วยลมหายใจซะ ขัดเกลาเอากิเลสออกทุกวินาทีทุกวันซะ ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ลูกๆ แชร์ประสบการณ์นะคะ วันไหนหายใจได้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ลูกนี่แหละ ออกในห้องแดงห้องฟ้าห้องเขียวนั่นแหละ ลูกๆก็ไปดูได้ห้อง ติ๊กต็อก ก็มีนะคะ ก็ไปชมไปดูได้ ในชื่อแม่ชีธรรมดานะคะ แม่ชีธรรมดาไม่ได้มีชื่ออื่นๆนะคะ นี่แหละ ติดตามได้เลยนะลูกก็จะนะเข้าสู่ความอิสระของจิตได้นะคะ เดี๋ยวนี้ยุคโซเชียลเดี๋ยวนี้มันมันง่ายต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ มันทำให้สะดวก ต้องผู้ที่ถึงกาลเวลาด้วยนะ พระพุทธองค์บอกว่าถ้าไม่ถึงเวลา ก็จะไม่เห็นธรรมะอันแท้จริง ต้องถึงกาลเวลาแล้วเนี่ย นะบุคคลผู้นั้นจะได้รับธรรมะจากครูบาอาจารย์ที่สอนถูกต้องถูกตรง ได้รับธรรมะที่เพลียวๆ ถึงเวลาจิตใจเปิดกว้าง เปิดปฏิบัติธรรมก็จะบรรลุธรรมนั่นเองนะคะ ปฏิบัติธรรมให้เห็นทุกข์ก่อน พอเห็นทุกข์ก็เห็นธรรม เห็นธรรมก็เห็นกิเลสตนเองก็เป็นการบรรลุธรรมนั่นเอง เห็นกิเลสตนเองแล้วเราก็ไม่กล้าทำชั่วแล้วนะ กิเลสมันน่าเกลียด มันน่า อภิรมย์ที่ไหนล่ะ มีกิเลสทีไรใจร้อนทุกทีเลยเนี่ย ใจร้อนทุกทีไหม้หัวใจไหม้หัวอกหัวใจ มีความโกรธทีไรเนี่ยหัวใจร้อนเผาเลยเหนื่อยด้วย หอบโดยพูดไม่เป็นภาษาเลย หน้าตาเนี่ยโอ้โหบิดเบี้ยวบูดบึ้งนะ ตาแทบจะถลนออกจากเบ้าเวลาโกรธนะ เป็นอย่างนั้น ออกทาง มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมครบวงจรเลยทำชั่วได้เลยนั่นแหละ ฉะนั้น เมื่อเรามาอยู่กับอานาปานสติแล้วจะทำให้เราปลอดภัยไม่พลาดแน่นอนค่ะ จงฝึกหัดขัดเกลานะคะ อยู่กับตัวเองตลอดเวลาค่ะ